สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูแป๊ดในกลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนนะคะ เตรียมประเมินของปลายภาคเรียนที่ 1 นะคะ ทีนี้ เราก็ได้ประเมินทำของกลางภาคไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็สอบเก็บคะแนน ทีนี้เราก็จะมีการสอบครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นการประเมินของปลายภาคจะต้นเดือนตุลาคมนี้นะคะ ซึ่งคลิปนี้คุณครูก็จะมาทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็จะไปทบทวนกันเลยนะคะ เด็กๆถ้าอยากวัดตัวเองนะ อย่างที่คุณครูบอก คลิปที่เป็นการทบทวน ถ้าหนูอยากวัดตัวเองก็เตรียมกระดาษมา เขียนข้อแล้วก็ใส่ไปนะคะ ช่วงเวลาที่คุณครูอ่านทั้งโจทย์ อ่านทั้งช้อย นักเรียนก็อ่านไปพร้อมกันด้วย แล้วก็เลือกเลยนะคะ แล้วก็ลองทำดู เช็คตัวเองวัดตัวเองว่าใน 20 ข้อเนี่ย เราได้เท่าไหร่นะคะ นะ พยายามเพราะว่าทุกคะแนน ทุกอย่างที่เราทำมันจะเป็นการวัดประเมิน ตัวของนักเรียนทุกครั้งนะคะ นักเรียนอย่าคิดว่าไม่ได้มาเรียนในห้อง อุ้ยไม่เป็นไรครูไม่ทำอะไร ไม่ได้นะคะ เพราะว่าทางวิชาการก็ได้มีข้อกำหนดมาแล้วว่าถ้านักเรียนไม่ผ่าน ตามจุดประสงค์นะคะ ไม่ผ่านนักเรียนต้องมาซ่อมนะคะ ดังนั้น ด้วยความปรารถนาดีและความเป็นห่วงของคุณครูนะคะ ดังนั้นก็จะมาทบทวนมาติวให้เรานะคะ นักเรียนก็ลองวัดตัวเอง อย่าทำอะไร เพียงทำส่งๆไป ไม่ต้องคิดไม่อะไร ได้คะแนนเท่าไหร่ อุ้ยไม่เห็นเป็นไรเลย ไม่ได้นะคะ ทำอะไรก็ต้องทำด้วยความตั้งใจนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ซึ่งในปลายภาคเรียนเนี้ย เนื้อหาที่จะประเมินก็จะมี 3 เรื่องนะคะ 3 เรื่องก็คือของหน่วยที่ 2 ชีวิตของมนุษย์และสัตว์ นะคะ หน่วยที่ 3 วัสดุในชีวิตประจำวัน แล้วก็หน่วยที่ 5 เรื่องอากาศรอบตัวเรานะคะ ซึ่งของกลางภาคเนี่ยที่เราประเมินไปจะมีแค่ 2 เรื่องก็คือหน่วยที่ 2 กับหน่วยที่ 3 แต่ปลายภาคเรียนนี้จะ 3 หน่วยเลยนะคะ เรื่องชีวิตมนุษย์และสัตว์ วัสดุแล้วก็อากาศรอบตัวเรานะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อ 1 ข้อใดคือประโยชน์ของอาหารที่มีต่อคนและสัตว์ กใช้ในการหายใจ ขอช่วยให้สัตว์สืบพันธุ์ต่อไปได้ คอช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและเจริญเติบโต งอช่วยรักษาระดับอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่นะคะ นักเรียนก็ลองเลือกเลยใส่เลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ คำตอบก็คือข้อคอควายค่ะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและเจริญเติบโตนะคะ ข้อต่อไปเลยนะ ข้อที่2ปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์คืออะไรกอาหารน้ำอากาศขออาหารน้ำยารักษาโรคคออาหารน้ำเครื่องนุ่งห่มงออาหารอากาศยารักษาโรค นักเรียนก็ลองเลือกไปเลยนะคะ ดูคำตอบเลยค่ะคำตอบก็คืออาหารน้ำและอากาศนั่นเองนะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะข้อที่3นักเรียนก็เห็นไหมนักเรียนจะสังเกตว่าคุณครูก็จะไวขึ้นใช่ไหมคะนะเพื่อพัฒนานักเรียนไม่ใช่โอ้อะไรก็อืดอาดช้าช้าๆอยู่งั้นน่ะนักเรียนต้องไวแล้วก็คล่องขึ้นแล้วนะคะ ข้อต่อไป ข้อที่3สาเหตุใดที่ทำให้สภาพอากาศเป็นพิษมากที่สุดกควันจากการเผาฟางข้าวขอควันไฟจากการหุงต้มอาหารคอควันจากโรงงานอุตสาหกรรมงอลมหายใจออกของคนและสัตว์ มาดูคำตอบเลยนะคะคำตอบก็คือข้อคอควายควันจากโรงงานอุตสาหกรรมนั่นเองนะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะข้อที่4นะคะข้อที่4ข้อใด กล่าวถูกต้องก สัตว์ทุกชนิดออกลูกเป็นตัว ขอสัตว์ทุกชนิดฟักออกจากไข่ คอสัตว์ทุกชนิดมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกัน งอสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเจริญเติบโตและสืบพันธุ์ได้ นะบางคนก็ยิ้มเลยนะคะ นะ คำตอบก็คือข้องอนะคะสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเจริญเติบโตและสืบพันธุ์ได้นั่นเองนะ หลักในการพิจารณาวิเคราะห์เนี่ยคุณครูได้อธิบายได้สอนไว้แล้วนะคะนะเวลานักเรียนเจอข้อสอบจริงๆนักเรียนก็พิจารณาวิเคราะห์ นะอ่านให้เข้าใจ อ่านโจทย์แล้วอ่านช้อยกขคงแล้วก็มาคิดว่าข้อไหนตรงกับโจทย์โจทย์ถามกล่าวถูกต้องหรือกล่าวไม่ถูกต้อง มีไม่หรือใช่หรืออะไรนักเรียนก็ต้องดูให้ดีนะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อ5ข้อใดไม่ใช่การอนุรักษ์วัฏจักรชีวิตของสัตว์กไม่ล่าสัตว์เพื่ออาชีพ ขอไม่จับปลาในฤดูวางไข่ คอใช้แหปากกว้างในการจับปลา งอไม่จับปลาด้วยวิธีช็อตด้วยไฟฟ้า เฉลยนะคะ ข้อคอควายค่ะใช้แหปากกว้างในการจับปลา ข้อต่อไปนะคะข้อที่6ข้อที่6สัตว์ในข้อใดมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกันทั้งหมดกโลมาคนแมว ขอจระเข้วัวควาย คอปลากัด วาฬฉลาม งอเต่าทะเลจระเข้และก็สุนัข นักเรียนคิดนะคะ เฉลยค่ะข้อกอไก่โลมาคนและก็แมวนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่7ข้อที่7นะคะ สัตว์คู่ใดมีวัฏจักรชีวิตเหมือนผีเสื้อ กกบ แมลงปอ ขอแมวโลมา คอมด ไก่ งอผึ้งยุง ตอบคือข้องอนะคะผึ้งยุงนะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะข้อที่8ข้อที่8นี้โจทย์เป็นไงมองแล้วบางคนเนี่ยพอเห็นโจทย์ยาวไม่อยากแล้ว ไม่อยากเลยกาไปส่งเดชไม่ได้นะคะนักเรียนนะโจทย์จะสั้นจะยาวนักเรียนก็ต้องอ่านวิเคราะห์ให้ดีนะคะ ข้อ8ปูริน ปูรินน้ำใส่แก้ว2ใบ ปริมาณเท่ากัน ใบที่1ใส่ในช่องแช่แข็ง ใบที่2นำไปวางกลางแดด เมื่อเวลาผ่านไป8ชั่วโมง ข้อใดระบุการเปลี่ยนแปลงได้ถูกต้อง ก น้ำในแก้วทั้งสองใบเพิ่มขึ้น ขอน้ำในแก้วทั้งสองใบเปลี่ยนสี คอน้ำในแก้วทั้งสองใบระเหยจนหมด งอน้ำในแก้วทั้งสองใบมีอุณหภูมิเปลี่ยนไป นะถ้านักเรียนอ่านรอบแรกยังไม่เข้าใจ นักเรียนก็อ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้มาดูเฉลยเลยค่ะ เฉลยก็คือข้องอนะคะน้ำในแก้วทั้งสองใบมีอุณหภูมิเปลี่ยนไปนะคะ นะ ข้อต่อไปข้อ9ข้อ9นะคะ ข้อ9โจทย์ก็ยาวอยู่เหมือนกันนักเรียนก็อย่าเห็นไหมมันก็มีทั้งสั้นทั้งยาวทั้งง่ายและก็ยากบ้างซึ่ง มันก็ต้องมีปนกันไปนักเรียนก็ต้องคิดนะคะคิดที่สำคัญก็คือต้องคิด มีสมาธิในการอ่านในการทำนะคะ 9 เมื่อนำช้อน A และ B ไปแช่ในน้ำร้อน แล้วใช้มือจับด้ามช้อน พบว่าช้อน B ร้อนขึ้น แต่ช้อน A ไม่ร้อน ช้อน A และ B น่าจะทำมาจากวัสดุในข้อใดตามลำดับ ก ไม้โลหะ ขอพลาสติกไม้ คอโลหะกระเบื้อง งอกระเบื้องพลาสติก นักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนก็ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลองอ่านทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดู คำตอบก็คือข้อกไม้โลหะนะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่ 10 วัสดุที่ใช้ทำช้อน A ในข้อ 9 นะคะ เหมาะสำหรับนำไปใช้ประโยชน์ในข้อใด วัสดุที่ใช้ทำช้อนข้อ A ในข้อ 9 นะคะ เหมาะสำหรับนำไปใช้ประโยชน์ในข้อใดก เครื่องนอน ขอยางรถยนต์ คอหม้อหุงข้าว งอด้ามจับกระทะนะคะ ข้อไหนเมื่อกี้นักเรียนก็วิเคราะห์แล้ว แล้วก็มาตอบข้อนี้นะคะ คำตอบก็คือข้อ คอ หม้อหุงข้าวนะคะเดี๋ยวคุณครูย้อนไปดู ข้อ 9 นะคะ ช้อน A ไม่ร้อน ช้อน A และ B น่าจะอะไร เขาถามว่าช้อน A ใช่ไหม ช้อน A ต้องเป็นข้อ งองูใช่ไหมคะ ช้อน A จะเป็นไม้นะคะ ดังนั้นนักเรียน ครูขอโทษนะคะ มันจะต้องเป็นด้ามจับกระทะนะคะ ไม่ใช่หม้อหุงข้าวนะ ถ้าหม้อหุงข้าวมันจะเป็น B ใช่ไหม B เป็นโลหะนะ อันนี้ เห็นไหมนักเรียนสังเกตหรือเปล่า ข้อนี้ต้องตอบข้ององูนะคะ อันนี้คุณครูแก้ให้เลยนะคะ นักเรียนฟังคุณครูนะ A ต้องเป็นไม้นะคะ B ต้องเป็นโลหะใช่ไหมคะ เมื่อกี้ถ้าใครย้อนไปนะบางคนก็ฉลาดเริ่มเอะใจแล้วคุณครูเฉลยถูกหรือเปล่าเนี่ยเก่งมากนะคะ ดังนั้นเฉลยข้ององูนะคะ ต้องทำเป็นด้ามจับกระทะนะคะ ต่อไปเลยค่ะ ข้อ 11 วัสดุในข้อใดดูดซับน้ำได้ดีที่สุด กเศษผ้า ขอกระดาษ คอฟองน้ำ งอแผ่นหนัง คำตอบก็คือฟองน้ำนะคะ นะข้อต่อไปข้อ 12 ข้อ 12 นะคะ 12 ถ้าต้องการวัสดุที่นำความร้อนควรเลือกใช้วัสดุในข้อใด กไม้ ขอยาง คอโลหะ งอกระดาษ คำตอบก็คือโลหะนะคะนำความร้อนได้ดี ต่อไปเลยค่ะ ข้อที่ 13 การกระทำใดต่อไปนี้อาจได้รับอันตรายจากการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะคะก็นำน้ำเข้าตู้เย็น ขอจุดไฟเผาถุงพลาสติก คอนำเนื้อปลาไปตากแดด งอนำดินน้ำมันใส่ในช่องแช่แข็งนะคะตกไม้เอกไปนะคะนำดินน้ำมันใส่ในช่องแช่แข็ง คำตอบ คืออะไรคะ คำตอบก็คือจุดไฟเผาถุงพลาสติกนะคะ คุณครูได้เคยอธิบายไปแล้วนะ ต่อไปข้อที่ 14 ร้านทอง ร้านเสริมสวย หรือร้านอาหารที่มีพื้นที่น้อย นิยมใช้วัสดุ ข้อใดตกแต่งร้าน เพื่อให้ พื้นที่เนี่ยดูกว้างขวางขึ้นนะคะ นะกหินอ่อน ขอกระจกเงา คอพลาสติกใส งอโลหะดัดเป็นลวดลาย นักเรียนว่าข้อไหนคะ มาดูเฉลยกันเลยค่ะ ก็คือกระจกเงานั่นเองนะคะ เพราะมันจะทำมันเหมือนว่ามันขยายทำให้ห้องดูกว้างขึ้นนะคะ เพราะมันสะท้อนได้ใช่ไหม ข้อต่อไปข้อที่ 15 นะคะ การผลิตดาบ ทำได้โดยให้ความร้อนแก่เหล็ก ทำให้เหล็กเนี่ยเปลี่ยนสถานะในลักษณะใดนะคะ กแก๊สไปเป็นของแข็ง ขอของแข็งเป็นแก๊ส คอของเหลวเป็นแก๊ส งอของแข็งเป็นของเหลว คำตอบก็คือข้อ งอค่ะ ของแข็งเป็นของเหลวนะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่ 16 เมื่อนักเรียนเป่าลูกโป่ง ลูกโป่งเกิดการขยายตัวออกเพราะเหตุใด ก ลูกโป่งนะคะอ้าวนี่เห็นไหมนักเรียนสังเกตไหม ลูกโป่งมีอุณหภูมิสูงขึ้น นักเรียนดูข้อกอซิมัน ผิดไปตรงไหน นะคะเอาบางคน ลูกโป่งคำว่าลูกโป่งคำว่าโป่งต้องเป็นไม้เอกแต่เนี้ยเป็นไม้โทใช่ไหมคะอ้าวขอโทษทีนะ ครูอาจจะ ใส่ไปผิดนั้นนักเรียนก็ดูแก้ไขนะคะนะลูกโป่งต้องเป็นไม้เอกนะอันนี้มันโป้งไปแล้วลูกโป่ง แสดงว่าเป็นปืนยิงใช่ไหมลูกโป่งยิงไปเลยไม่ใช่นะคะมาดูข้อขอไข่ค่ะลูกโป่งมีอุณหภูมิลดลง คอมีอากาศเคลื่อนที่เข้าไปในลูกโป่ง งอมีอากาศเคลื่อนที่ออกจากลูกโป่ง นักเรียนว่าอะไรคะ ข้อคอนะคะมีอากาศเคลื่อนที่เข้าไปในลูกโป่งนั่นเองนะ ข้อต่อไปเลยค่ะข้อที่17ข้อใดคือลักษณะของการนำกังหันลมมาใช้ประโยชน์ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะก เปลี่ยนพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้า ขอเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้า คอเปลี่ยนพลังงานศักย์เป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วก็งอเปลี่ยนพลังงานเสียงเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ นักเรียนบางคนบอกโอ๊ยอะไรหนูงงไม่เป็นไรนักเรียนบางอย่างเราก็ต้องมีความรู้ที่มันเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ อาจจะโอ้ยทำไมไม่เห็นมีในหนังสือทำไมไม่เห็นมีที่คลิปเราก็ต้องมีความรู้ที่มันกว้างขึ้นไม่รู้ไม่เป็นไรเราก็มาทำพร้อมกันได้วัดตัวเองบางคนก็อาจจะรู้ก็ได้ใช่ไหมคะคำตอบก็คือข้อกอไก่นะคะ เปลี่ยนพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ นักเรียนพอรู้แล้วนักเรียนก็เอาไป จำเอาไว้เจออีกเราก็ได้ทำได้นะคะ ต่อไปเลยค่ะข้อที่
กระดาษตรงนี้ที่ไหนหมดแล้วอะ
18อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ในข้อใด
กระดาษอันนี้ไปไหนหมดแล้ว
ที่ใช้หาทิศทางของลม
กระดาษอันนี้
ก็ศรลมขอไฮโกรมิเตอร์คอบาโรมิเตอร์งอเทอร์มอมิเตอร์
มันมีเส้น
อันไหนที่เราไม่รู้จักเดี๋ยวเวลาคุณครูอธิบายเสร็จนักเรียนก็ลองไปหาดูนะคะใน Google ก็ได้ใช่ไหมคะอุ้ยคำนี้เอาไฮโกรมิเตอร์มันคืออะไรบารอมิเตอร์คืออะไรเทอร์มอมิเตอร์คุ้นไหม
คือถ้าคุณในห้องเรา
ศรลมคุ้นเปล่า นะนักเรียนก็สามารถเราก็ไปค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมก็ได้นะคะ คำตอบข้อนี้ก็คือ ศรลมนั่นเองนะคะซึ่งคุณครูก็เคยสอนไปแล้วนักเรียนบางคนก็
มีสั่น
อาจจะยังจำไม่ได้บางคนก็จำได้ใช่ไหมคะ
มันดูที่มี
ข้อต่อไปค่ะข้อที่19 ข้อใดเป็นสาเหตุที่ทำให้อากาศเสียมากที่สุดก การก่อสร้างเขื่อนดิน
อ๋อ
ขอโรงงานอุตสาหกรรมปล่อยน้ำเสียลงในแหล่งน้ำ ค พืชปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สู่อากาศ งโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่
เอง
ปล่อยควันสู่อากาศ
แล้วก็มีแผนปูเลยใช่ไหม
ข้อไหนคะ คำตอบก็คือข้องอค่ะ โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ปล่อยควันสู่อากาศ ซึ่งควันก็จะเป็นควันเสียนั่นเองนะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่ 20 ข้อใดเป็นลักษณะของอากาศที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ กอากาศที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่น ขออากาศที่มีเขม่าวควันเจือปน คออากาศที่มีกลิ่นฉุนแสบจมูก งออากาศที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อยู่มาก โอ้บางคน อ่านถึงงอเสร็จแล้ว โอ้โห หนูตอบได้แล้วใช่ไหมคะ อากาศที่เหมาะกับการดำรงชีวิตก็คือข้อกอนั่นเอง อากาศที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ ซึ่งมันจะเป็นอากาศบริสุทธิ์นะคะ ถ้ามันมีสิ่งเจือปนเข้าไป มันก็จะเป็นมลพิษ ยิ่งสิ่งเจือปนนั้นเป็นพวกเขม่าวควัน แก๊สต่างๆนะคะ มันก็จะทำให้ เกิดผลเสียต่อ ระบบทางเดินหายใจของเรานะคะ เป็นไงบ้างคะ นักเรียนครบ 20 ข้อแล้ว นะ นักเรียนทำได้กี่ข้อวัดตัวเองได้เลยนะคะนะ คุณครูให้ไม่เกิน 5 ข้อ บางคนได้เต็มเก่งมากนะคะ คุณครูชื่นชมและตบมือให้เลยนะคะนะ เดี๋ยวเปิดมารับรางวัลเลย นะ หรือรับรางวัลกับคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ให้รางวัลไปก่อนนะ นักเรียนเก่งมากนะ ส่วนคนที่ยังโอ้ยฟังมั่งไม่ฟังมั่งไม่ทำเลยก็พยายามนะคะลูกเพื่อใครเพื่อตัวเราเองนะคะ การได้มีความรู้เนี่ยมันก็เป็นการเสริม สติปัญญาของเรานะคะ เพื่ออนาคตที่ดีของเราต่อไปนะ ตั้งใจด้วยนะคะ ไว้นักเรียนเตรียมตัวสอบนะในคลิปต่อๆไปนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูก็จะมี เหลืออีกคลิปหนึ่งที่จะมาทบทวนให้เรานะคะ แล้วก็เราก็จะได้ สอบปลายภาคเรียนที่1นะคะนะ ดังนั้นตั้งใจทำให้ดีที่สุด แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ